ดีครับผม ยามมื้อเว็น <laughs> ยามมื้อสวย ยามมื้อสวยเติบ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังบุนะครับผม เฮ็ดหยังย่องๆแงกๆอยู่ข้างเทิงผู้เดียวนี่แหละครับผม เฮาวันนี้ก็จะทำงานอะไรก็ยังไม่ว่างนะครับผม แต่ละซ่างบ่ว่างนะครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดย่องๆแงกๆผมอยู่ผู้เดียว นี่แหละครับ มา พอดีสิมาปะฝ้าด้านบนนะครับ ตรงที่มันมีรอยร้าวนะ ข้อยสิมาปะหม่องมันมีรอยร้าวนะครับผม จะมาปะตรงที่มันมีรอยร้าวนะ โอ้ ข้อยก็เลยสิ ตอนก่อนเฮาสิปะ เฮาต้องแซะมันออกก่อน แซะมันออก แซะมันออก โอ้ แดดก็ฮ้อนเด้เนาะ ข้อยคือมาเฮ็ดตากแดดเอา ข้อยอยากฮู้ว่าข้อยเป็นหยังคือมาตากแดดเอา ในฮ่มมีให้เฮ็ดคือบ่เฮ็ดเอา ข้อยถามดูเอา มันจะมีรอยร้าวนะครับผม ก็เลยสิมาปะมันก่อนนะครับ เดี๋ยวหน้าฝนจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวหน้าฝนจะมาแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาทำไว้ก่อนนะครับผมเนาะ ถ้าหน้าฝนลงมานี่ ฮั่วลงไปถืกฝ้า ฝ้าก็สิได้เปลี่ยนใหม่อีกนะครับ ก็ได้สิมาปะ มาทาสีมันก่อนนะครับผมเนาะ มาปะ มาทาสี ซี้แหละครับผม เฮ็ดไปตามภาษาผู้บ่าวบ้านนานะครับ กรีดให้มันเป็นร่องก่อนนะครับผม อันดับแรกก็ ข้อยก็ว่าสิกรีดให้มันเป็นร่องละ แต่รู้สึกว่ามันสิแข็งซะเหลือเกิน มันบ่แม่นเด้ มันบ่แม่นเด้ สิมาปาดปูนนี่ มันบ่แม่นเด้นี่ นะครับ ก็สิได้ทาสีนะครับผม ทาสีใหม่ ทาสีกันรั่วกันซึมนะครับ เอฟซี ผมก็มาเฮ็ดไปตามภาษา นี่แหละครับผม เฮ็ดไปของผมเรื่อยๆนะครับผม ผู้บ่าวบ้านนาเพิ่นก็เฮ็ดตามภาษาเพิ่นไปแหละครับผมเนาะ คืออยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเราเอาทางนี้ก่อนนะครับผม ทางนี้ก็สิทาสีไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิทาสีของผมไปเรื่อยแล้วครับผม มื้อนี้ก็สิทาสี ทาเหรียญอยู่ทางนี้นะ ทาสีเพื่อที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพื่อให้มันในนี่ เข้าบ่ได้มาเล่นเทิงไอ้นี่โดนแล้วเด้เนาะ FC เนาะ ไม่ได้มาเล่นบนดาดฟ้าแต่ว่าผมก็มาออกกำลังกายทุกวันแหละ ผมมา ออกกำลังกายเฮ็ดเล่น ของผมอยู่นี่เบิดมือซุมื้อแหละครับผม ถ้าผมอยู่เด้ถ้าผมอยู่บ้าน4 ทุ่ม 5 ทุ่มผมก็มาออกกำลังกายของผมไปนะครับ FC นะครับ ออกกำลังกายแล้วก็นอนนะครับ บ่มีหยัง นะ ก็เฮ็ด เข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิทาสีครับผม ผมก็เซาะเบิ่งซื่อๆหรอกว่า ตอนแรกก็ว่าสิเซาะเบิ่งนะ ว่าสิเซาะเบิ่งนะ แต่บัดนี้มันเซาะบ่ได้ บัดนี้เขาก็สิทาสีทับลงไปเลยนะครับ สีสิเป็นสี กันรั่วกันซึมนะครับมันสีซึม ที่ผมเซาะไว้ให้มันเป็นร่องไว้นั่นเพื่อให้สีมันลงไปครับ เพื่อให้สีมันลงไป <coughs> ที่เซาะไว้นะเพื่อให้สีมันลงไปเดี๋ยวผมสิทาสีนะครับ แต่เผอิญว่าซื้อสีมานะครับ ซื้อสีกันรั่วกันซึมมานะครับ มาเบิ่งสีกัน สีนะครับผมสี ซื้อมากก็สิประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สิข้นสีข้นสี เล่นสี ใส่ลายป้ายสี <laughs> พอดีเอาใหม่มา ไว้ข้นสี ตีสีให้มันเข้ากันก่อนเด้ อันนี้คือ สอบถามเขาแล้วนะครับผมว่า คือใช้ได้เลยนะครับผมบ่ต้องผสมอีหยังครับผมเพราะว่ามันสิเป็นสีกัน ซึมนะครับผมกันรั่วกันซึมนะครับผม อันนี้มันสีมีการสะเทือนนะครับ คือบนดาดฟ้ามันมีการสะเทือนนะครับถ้าขึ้นมาเล่นขึ้นมา นั่นตลอดมันก็จะสะเทือนมันก็ร้าว เพราะว่า ตั้งแต่ที่มีหลังคามานี่เฮาท่านได้ มาปะมันอยู่ได้ครับผม นะครับมาปะมาทาสีใหม่เรายังไม่ได้มาทานะครับผมเนาะ วันนี้ผมก็ได้สิว่ามาทาสีใหม่กันนะ ครับผม เดี๋ยวฝนมานี่มันสียาก <coughs> นะครับ เดี๋ยวฝ้าที่ทำใหม่ที่อยู่ด้านในมันจะพังนะครับ ก็เลยสิมาทาสี นะครับ นี่ครับสีประมาณนี้ ที่จริงมันต้องใส่เกียงปาดด้วยเนาะ มันต้องใส่แบบ เกียงปาดเกียงรูปด้วยนี่มันเป็น คล้ายๆกับสีปูน เขาเจ้าคือให้เอาอันนี้ท่าวะ วะ เขาเจ้าคือให้เอาแปรงท่าสีมาท่าวะ แต่ก็น่าจะได้อยู่นะ เราจุ่มแล้วทาของเราไปเรื่อยๆเนาะ FC เดี๋ยวเบิ่งลองเบิ่งผลงานก่อน แต่ว่าเขาว่าให้ใช้รูดให้ใช้แปรงรูดเอานะ เขาไม่ได้ที่เขาบอกมานะอันนี้ เราก็ตามที่เขาบอกมานะ ก็ซื้อลูกกิ่งมานะ ซื้อลูกกิ่งมา เพื่อที่จะทาสี แต่ว่า เขาก็ไปเริ่มทาแผ่นผุ่นก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทาแผ่นโน้นก่อนนะครับผมแผ่นแรกที่อยู่กลางแดดนะครับผมเนาะไป FC เฮาทาทีละแผ่นก่อนเด้ ผมว่าเฮาต้องทาทีละแผ่นก่อนแต่ทาทีละสองแผ่น มันเสียนั่นเฮาเบิ่งทดสอบกันนะทดสอบ test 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 จุ่ม จุ่ม จุ่มโอ้ ส่งกะสิขี้ ส่งกะสิเฮีย อันดับแรกเราต้องใส่นี่ก่อนเลยนะครับผม โอ้มันเป็นสีขาวโอ้ มันเป็นแบบนี้เอง แบบนี้นี่เอง อ๋อ เอียง อ๋อ แบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เอง เราก็จะทาทั้งหมดเลยให้มันเป็นสีเดียวกันไปเลยนะครับผมเนาะ รอบแรกกิ้งไปก่อนนะครับผมกิ้งรอบแรกไปก่อนนะครับผม อันนี้ตามพื้นนี่จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ ตามพื้นนี่จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เราจะเน้นตรง รอยต่อนะครับผม แต่ว่าเราต้องท่ามันเป็นสีเดียวกันได้เฮฟตี้ โอ้โห เดี๋ยวเราทาไปรอบแรกก่อนนะครับเขาบอกว่า ให้ค่อยๆทา เพื่อให้มันเป็นสีเดียวกันเราก็ต้อง ค่อยๆทา นะครับค่อยๆทา โอ้ ใครอยู่ได้นี่เนาะ สวยอยู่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  โอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคอยู่คุย ก็ได้อยู่นะ เราทำเอง บายบ่าวบ้านนา นี่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ก็โอเคอยู่นะ FC เดี๋ยวเราแบบ ให้มันแห้งแล้วก็ทารอบสองเนาะ ให้มันแห้งแล้วทารอบสอง เน้นๆคือตรงนี้ ตรงรอยต่อนี้นะครับ เราตรงรอยต่อนี้เราจะให้เต็มนะครับผมไม่ให้เห็นรอยต่อนะ โอเคอยู่ ก็โอเคของเพิ่นอยู่เด้ นะครับผม ไม่ต้องมีน้ำยาผสมอะไรเลย มันก็จะเป็นเหนียวๆแน่นๆอย่างนี้เนาะ แต่รอยต่อนี้ทำไงดี รอยต่อนี้เราต้องเน้นๆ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  เดี๋ยวค่อยเด่นรอยต่ออยู่เด้อ เบิ่งดากค่อยไปก่อนเด้อ ไม่ให้เห็นรอยต่อนะครับผมเนาะ นี่ เราจะเน้นรอยต่อ เน้นตรงนี้ก่อน เน้นตรงนี้ก่อน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ที่ขูดร่องไว้เมื่อกี้นะครับผม เน้นตรงรอยต่อนะ ที่ขูดร่องไว้เมื่อกี้ รอยต่อมันจะเน้นยากนะ เราต้องหลายรอบนะเนี่ยตรงรอยต่อ แต่แบบว่า ตรงอื่นไม่เน้นก็ได้ครับผม ตรงไหนที่ไม่ใช่รอยต่อตรงไหนที่เรา ใช้ตัวนั้นฉาบไปแล้วเราไม่ต้องเน้น จะมาเน้นตรงรอยต่อนี่แหละ กันซึมเพราะว่ามันจะซึมตรงตามรอยต่อเนาะ ดูสิ ไม่เต็ม รอยต่อไม่เต็ม มันต้องมีวิธี ที่จะทำให้รอยต่อเต็ม ซิลิโคน นี่แหละครับผมทดสอบ test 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 นะครับ test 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 เราจะทำให้มัน เราเคยว่าเอาสีน้ำมันมาทากับสีดีที่กันเด้ทาตืมนะทาทับเคลือบอีกทีนึง เคลือบอีกทีนึง สีน้ำมันมาเคลือบอีกทีนึง ก็น่าจะดีนะผมว่านะ อันนี้ยาหมดอายุยังเนี่ย อุ้ยยาลูกสาวตั้งแต่ปีที่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยปัดกวาดทำความสะอาดอีกจักหน่อยกัน นะครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมสบายๆสไตล์ผู้บ่าวบ้านนาบ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าวผู้ใดฟ้าวไปก่อนนะครับ ผมบ่ฟ้าวนะครับผม บ่ฟ้าวคือบ่รีบนะครับ ใครรีบไปก่อนนะครับ ส่วนผมนั้นไม่รีบ ใครรีบไปก่อนนะจ๊ะ ใครรีบไปก่อน ผมไม่รีบ มื้อนี้ทาสีบนมือเป็นหยังเนาะ FC เนาะ มื้อนี้ก็จะทาสีบนมือเป็นหยังเพิ่นสิว่าหยังข่อยเนาะ ข่อยเฮ็ดเฮือนข่อยเองเนาะ ทาสีอยู่เทิงนี่เบิดมือแหละครับผมอยู่เทิงนี่เบิดมือ อยู่บนนี้ทั้งวันแหละทีนี้ เอา ไปจะทนจะยางมาหยัง คิดพ้อแต่หน้า อาหารอ่อนแอมาเย้ยหยัน อีพ่อมาเข้าฝัน บักลูกชาย มึงสิทำได้ส่ำนี้บ่ จึงบ่กล้าท้อ แม่และพ่อยังลำบาก สิทุกข์สิยาก ก็สิบืนสิฝืนไปต่อ สิสู้บ่หยุด สิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่รู้ตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชาย เออ ข้อยมีวิธีแล้ว เกียง เกียง นี่เด้ เกียงข้อยกลับมาปาดมาโปะเอาก็ได้ตัวนี้เนาะ เกียงข้อยมาปาดมาโปะเอาก็ได้ตัวนี่เด้ เออ เรียบเด้บัดนี้ เกียงปาดเกียงโปะ โอ้ย เกียงมาปาดมาโปะนี่ นี่ตามร่องนี่ มึงสิบ่อยู่ มึงสิไปไส เอา เนี่ย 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 มึงหนาบ่ หม่องนั้นมันหนา ลูบมา ลูบมา ใส่นี่ เออ ใส่หม่องมันบาง เออ เห็นบ่ <laughs> จ่มผู้เดียวก็เป็นเด้ เอฟซีเอ้ย นะครับ นี่แหละครับผม คนตามประสาคนโสด ก็จ่มไปซื่อนะครับผม อดสาฟังเอาเด้อ เอฟซี อยู่นำกัน บ้านำกันนี่แหละ แต่พวกเจ้าสิบ้ากว่าข่อยอยู่ อยู่ซื่อก็มานั่งฟังข่อยเว้าไหม <laughs> จึงบ่กล้าท้อ ถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยาก ก็สิบืนสิฝืนไปต่อ สิสู้บ่หยุด สิสู้ให้สุดทางฝัน แต่มันสิมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง มันสาก หรือว่าเฮาสิเอาเป็นเกียงมาปาดลูบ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 วะ มันค่อยสิเรียบ ถ้าเอาตัวนี้มามันบ่เรียบเด้ เดี๋ยวหาวิธีใหม่เด้อ เอฟซีเด้อ หาวิธีใหม่ที่ให้มันเนียนเรียบกว่านี้กัน โอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละ สำเร็จบ่สำเร็จก็ซ่างหัวมัน ว่าแต่เฮาได้เฮ็ด